ที่เรียกว่าพุทธทาสนี่ก็คือ ทำงานสนอง พระพุทธประสงค์ พระพุทธประสงค์นั้นปรากฏตามคำที่ท่านตรัสเองว่าตถาคตเกิดขึ้นมาในโลก เพื่อประโยชน์แก่ สัตว์โลกทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ ทั้งสมณะทั้งพราหมณ์ทั้งเทวดาและมนุษย์ ถ้า คนเหล่านี้ยังไม่รู้ธรรมะ ตถาคตก็จะยังไม่ปรินิพพานท่านตอบแก่มารตรัสแก่มาร มารเชิญมาทูลให้นิพพานท่านว่าโอ้ยัง ถ้าคนเหล่านี้ยังไม่รู้ธรรมะเป็นเอาตัวรอดได้เลยฉันยังไม่ปรินิพพาน นี่พระพุทธประสงค์ อาตมาก็สนองพระพุทธประสงค์ จึงได้เรียกตัวเองว่าพุทธทาส คือทำให้ธรรมะปรากฏแก่ สัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดาและมนุษย์ มันก็ดีแล้วที่เขาจะมาให้ สั่งสอน ให้ธรรมะมันแพร่หลายออกไป